สวัสดีค่ะ ใครที่อยากสวยครบจบในกระปุกเดียวจริงๆ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ โปรน้องค่ะ keerana แก้วกาหลงนะคะ เจ้าของแบรนด์ keerana ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่ามีการนำเสนอสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะคะ แต่เป็นสินค้าที่มีมานาน สาม ปี แต่ว่าใหม่ล่าสุดเพราะว่ามีการปรับปรุงสูตรพิเศษค่ะ ต้องบอกว่าใครที่เป็นสาวกหรือเป็นแฟนคลับของครีมคุณยายต้องดูคลิปนี้ให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะโปรน้องเจ้าของแบรนด์ keerana นะคะ จะมาบอกกับทุกคนค่ะว่าวันนี้ครีมตัวนี้นะคะ ออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใหม่ในที่นี้หมายความว่าครีมตัวเดิม แต่ปรับสูตร ปรับปรุงสูตรนะคะ ด้วยการเติมสเต็มเซลล์เพิ่มขึ้นเข้ามาอีก และก็ที่สำคัญก็คือการใส่น้ำแร่ฮังการีนะคะทำให้ผิวสดใส มีหลายคนพูดกันเยอะเลยค่ะว่าอยากให้เจ้าของแบรนด์โชว์หน้าสดๆให้ดูหน่อยนี่ค่ะ นี่คือผิวหน้าสดๆของโปรน้องเจ้าของแบรนด์ keerana นะคะ ไม่เขียนคิ้วค่ะ สดๆกันไปเลยนะคะ อันนี้คือผิวหน้าที่โปรน้องล้างหน้า แล้วทาด้วยตัวนี้เสร็จค่ะ แล้วยังไม่ลงกันแดดนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าใครที่ติดตามหรือใครที่เห็นคลิปของโปรน้องมาตลอดระยะเวลา สาม ปีจะรู้เลยค่ะว่ามีคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่ใช้ครีมคุณยายและตัวนี้ค่ะ เราปรับปรุงสูตรพัฒนาสูตรนะคะ จากเมื่อก่อนเป็นเนื้อสีส้มนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเป็นเนื้อครีมสีขาวเนื้อวาวคริสตัลนะคะ ซึมละเอียดง่ายมากๆเลยนะคะ โปรน้องจะแนะนำเลยค่ะ ใครที่บอกว่าไม่ต้องการใช้ครีมหลายตัวอยู่ในนี้เลยค่ะ Eye Gel มาร์คหรืออะไรก็ตามที่เช้าเย็นไม่ต้องค่ะ สวยครบจบที่กระปุกเดียวนะคะ จะทาครึ่งหน้าให้ดูนะคะ เนื้อครีมคริสตัลเงาวาว ใสๆซึมง่ายๆ ความพิเศษของครีมตัวนี้นะคะ มีความแตกต่างจากตัวเดิมอย่างไรนะคะ เขาซึมง่ายมาก แล้วก็เขามีความวาวของผิวนะคะ ใครที่มีความนิยมในเรื่องของการใช้ครีมแบบแนวสาว Korea นะคะ หมายความว่าทาแล้วหน้าจะมีความวาวนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ จัดให้นะคะ นี่ ทาลงไปค่ะ การทาครีมนะคะ ตัวนี้ใช้เช้าและเย็นนะคะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงที่ใช้ตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ และหลังจากนั้นก็ถ้าเป็นตอนเช้าตามด้วยกันแดดแต่งหน้าปกติได้เลย ส่วนตอนกลางคืนค่ะ ทาตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะ สวยครบจบในกระปุกเดียวจริงๆ Eye Gel นะคะ ครีมบำรุงที่เป็นตัวช่วยยกกระชับหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในกระปุกนี้แล้วค่ะ ต้องบอกว่าความพิเศษของปีที่สี่คืออะไรนะคะ จาก สามร้อย จาก สามสิบ กรัม หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ค่ะ สามสิบ กรัมเหลือเพียง หกร้อยห้าสิบ บาท และที่สำคัญที่สุดก็คือโอนเงินส่งฟรีทันทีเลยนะคะ ใครที่สนใจครีมตัวนี้ค่ะนะคะ ดูจากผิวหน้าของเจ้าของแบรนด์แล้วนะคะ ก็คงจะบอกได้ค่ะว่าคุณสมบัติของครีมนะคะ ไม่ต้องพูดถึงพิเศษสุดค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ทักแอดมินใน inbox ได้เลยค่ะ หรือพิมพ์ข้างล่างว่าสนใจครีมตัวนี้นะคะ เราจะแถมให้คุณทันทีเลยค่ะ สบู่น้ำผึ้งมะนาวนะคะ สบู่ตัวนี้ช่วยเรื่องของการรักษาฝ้ากระ ช่วยเรื่องของการยกกระชับผิวเช่นเดียวกัน เมื่อคุณใช้สองตัวนี้ควบคู่กันล้างหน้าเช้าและเย็น ทาบำรุงเช้าและเย็น คุณจะเห็นผิวหน้าของคุณใสวาว และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ กระชับแบบนี้ค่ะ ผิวอายุ สี่สิบสอง แบบนี้เอาไหมคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย